เปิดสเปคสาวของพระเอกดัง สาวแบบไหนที่พระเอกเขาตั้งไว้เป็นสเปค ถ้าเจอแบบนี้คาดว่าเปิดตัวแฟนแน่นอน เริ่มกันที่พระเอกป้ายแดง อย่างหนุ่มเอมสันเพชร กลายเป็นขวัญใจของสาวเล็กสาวใหญ่ หลังความหล่อทะลุจอจนเป็นไวรัลข้ามคืน จนทำให้หนุ่มเอมนั้นกลายเป็นที่สนใจของสาวๆ และแน่นอนว่าหล่อปังขนาดนี้ คำถามแรกที่สาวๆอยากรู้ก็คือ สาวในสเปคที่หนุ่มเอมชอบนั้นเป็นแบบไหน โดยหนุ่มเอมได้เปิดใจครั้งแรกถึงสเปคสาวที่ชอบไว้ว่า เอมชอบผู้หญิงที่เป็นตัวของตัวเอง แนวเท่ แนวเก่ง เท่านี้เองนะครับสำหรับสเปคของหนุ่มเอม มิกทองระยะ พระเอกสุดฮอตที่ก่อนหน้านี้ได้เปิดใจถึงเรื่องราวความรัก ย้ำชัดตอนนี้ยังโสด และแน่นอนว่าสาวๆหลายคนนั้นก็อยากจะรู้ถึงสาวในสเปคของหนุ่มมิก สาวแบบไหนที่จะคว้าหัวใจของหนุ่มมิกได้ โดยหนุ่มมิกได้บอกไว้ว่าสเปคของมิก หนึ่ง ต้องเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ สอง ต้องเป็นคนสบายๆ อีกอย่างหนึ่งถ้าคุยกันแล้วเข้าใจ เท่านี้ก็โอเคครับ หนุ่มมิกได้กล่าวเอาไว้นั่นเอง ไมกี้ปณิธาน นอกจากจะขึ้นแท่นเป็นพระเอกดาวรุ่งดวงใหม่ของช่องสามแล้ว หนุ่มไมกี้ยังขึ้นแท่นเป็นขวัญใจของสาวๆหลายคน และแน่นอนว่าคำถามที่สาวๆหลายคนนั้นอยากจะรู้คือสเปคของหนุ่มไมกี้ว่าชอบผู้หญิงแบบไหน โดยหนุ่มไมกี้ก็ได้บอกถึงสเปคสาวที่เขาชอบไว้ว่า ไมกี้ชอบคนขยัน เก่ง นิสัยดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ จิตใจงาม มองโลกในแง่บวก นี่แหละครับ สเปคของหนุ่มไมกี้ กองทัพพีค อีกหนึ่งพระเอกน้องใหม่มาแรง ที่ขึ้นแท่นขวัญใจของสาวๆไปอีกคน และเมื่อหนุ่มกองทัพพีคได้ไปออกรายการที่มีแอปทักษอรเป็นพิธีกร ก็โดนถามถึงสเปคสาวในฝันของหนุ่มกองทัพพีคเป็นยังไง หนุ่มกองทัพก็ตอบทันทีว่าเป็นคนเงียบๆ แต่มีความโก๊ะๆ และมีความเป็นการ์ตูนการ์ตูนนิดหน่อย ฟังแล้วเอ๊ะ ตรงกับใครนะ สเปคสาวในฝันของหนุ่มกองทัพพีค กับคณาวุฒิทำเอาสาวๆต้องเตรียมจดกันเลยทีเดียวล่ะครับ เมื่อเจ้าตัวนั้นได้เปิดใจถึงสเปคสาวในใจว่ากัฟชอบผู้หญิงทำงานเก่ง และเป็นคนรักครอบครัว และเป็นคนรักแมว เป็นยังไงกันบ้างนะครับ หล่อแบบนี้หลายคนคงคิดว่าหนุ่มกัฟนั้นต้องสเปคสูงแน่ๆเลย แล้วสเปคสาวของหนุ่มกัฟจะตรงกับใครบ้างนะ เทศไมลอน เรียกว่ากำลังฮอตสุดๆ จนตอนนี้กลายเป็นหนุ่มที่มีสาวๆอยากรู้จักเขาคนนี้ให้มากขึ้น โดยเฉพาะสเปคสาวในใจของเขา หล่อขนาดนี้สเปคในใจของหนุ่มเทศนั้นเป็นยังไงกันนะ คราวนี้หนุ่มเทศก็ไม่รอช้า เผยสเปคสาวที่จะมาเป็นแฟนไว้ว่า ผมยังไงก็ได้ครับ หน้าตายังไงก็ได้ครับ ผมขอแค่ให้เขามาเพิ่มความสุขในชีวิตผม แล้วก็เป็นคนนิสัยดี เป็นคนตลกด้วยครับ เท่านี้เลยครับ สเปคของหนุ่มเทศ เข้มหัสวี พระเอกสุดฮอตที่กระแสแรงดีไม่มีแผ่วเลยจริงๆครับ จนสาวๆหลายคนอยากจะทราบว่าสเปคสาวในฝันของเจ้าตัวนั้นต้องเป็นแบบไหน หนุ่มเข้มก็ได้เผยว่าขอเป็นคนที่สบายๆ เป็นคนที่เข้าใจผม เข้าใจการทำงาน เข้าใจว่าช่วงนี้เราต้องการเขา และเราก็ต้องเข้าใจในช่วงเวลาที่เขาต้องการเราด้วย ส่วนจะเป็นคนนอกหรือคนในวงการไม่จำเป็น แต่ตอนนี้ขอใช้ชีวิตโสดๆไปก่อนนั่นเองครับ หนุ่มเข้มได้กล่าวเอาไว้ ปิดท้ายกันที่ยูโรยศวรรธน์พระเอกหนุ่มหล่อสายน่ารัก ผู้หลงไหลในสีชมพู จนหลายคนแอบเข้าใจผิด แต่เจ้าตัวก็มีสเปคสาวในใจนะครับ คือชอบผู้หญิงน่ารัก ไม่ต้องเรียบร้อยแต่น่ารัก ดูแบบไม่ fierce จ๋าอะไรแบบนั้น ส่วนตัวไม่ได้มีประสบการณ์อะไรที่ไม่ดีกับผู้หญิงเซ็กซี่ แต่คิดว่าตัวเองนั้นน่าจะเข้ากับผู้หญิงน่ารักได้ดีกว่าผู้หญิงเซ็กซี่นั่นเอง หนุ่มยูโรได้กล่าวเอาไว้ ไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ